คือเพื่อนๆของพี่เองก็ชอบประจานพี่กันอยู่แล้วว่าเราอายุเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆในวงการบันเทิงอะค่ะนึกในใจว่าเอ๊ะปีนี้เรา50แล้วถ้าเกิดว่าเราให้เพื่อนแบบพูดถึงเราหรือจัดอะไรอย่างเงี้ยฉัน
อ๋อ
เปิดตัวเองไปเลยดีกว่าก็เลยคิดว่าเราถ่ายแบบ คอนเทนต์ของเราดีกว่าลงตั้งแต่เช้าเลยค่ะให้รู้ไปเลยค่ะ50
เขาฉายแววเหมือนเราเหมือนกันนะครับโตความสวยอะไรเงี้ยได้แม่มาหมดเลย
แม่สวยกว่า
นาวาว่าแม่สวยกว่าไหม
จริงค่ะ อุ๊ยจริงเหรอลูก อยู่เป็นเนาะ คือตอนแตะ30อ่ะก็รู้สึกว่าอุ๊ยทำไมฉันแก่จังเลยตอนนั้นนะรู้สึกทีนึงแต่พอเลข5นี่คือแบบซุปเปอร์แก่เลยอ่ะแบบ oh my god เดี๋ยว มันเลยครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วเนาะมันไม่ใช่ครึ่งแล้วมัน50แล้วอ่ะแต่ว่ามันก็มีความสนุกในชีวิตอีกแบบหนึ่งซึ่งเรามาชัวร์เวลาเรามองเห็นอะไรเราจะเห็นอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็โชคดีที่เรายังทำงานอยู่ตรงนี้คืออ้อจะเป็นคนออกกำลังกายตลอดอยู่แล้วแต่ว่าพอ50ปุ๊บเราก็อาจจะต้องออกกำลังกายที่มันมีการ กระดูกเพิ่มมากขึ้นกับปตีเทนนิสด้วยแล้วก็มีพิลาทิสแล้วก็ weight training อะไรอย่างเงี้ย